เราไปเจ้าก็ได้เนาะ หยิบมาได้ หยิบมาได้เลย ระวังหัวชน
ครับก็
อย่างนั้น
ได้เวลาเป็นอันมงคลแล้วนะครับ
ให้สุวัสด์ไปถือดอกบัวพี่ไปจุด
ครูบาอาจารย์
ลงสลับกัน หรือจะให้สุวัสด์ไป
เข้าประรำพิธีนะครับ พี่น้องก็
จุดแล้วพี่ไปถือ
ร้อนนะครับ ครับก็เวลา 9:09 น.พอดีนะครับ ก็ขออนุญาตประธานในพิธีนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณเกนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ กราบเรียนเชิญนะครับ พนมมือขึ้นนะครับ จุดเทียนสองเล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งเป็นตัวแทนของพระธรรม เล่มที่สองเป็นตัวแทนของพระวินัยนะครับธูปสามดอก พระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ นะครับ และพระมหากรุณาธิคุณนะครับ วันนี้ได้รับ โอกาสจากท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านเดินทางมาถึงแล้ว คณะสงฆ์พร้อมแล้วนะครับ พนมมือขึ้นนะครับ อีสานพี่น้องเรานะครับ พี่เจอยู่ที่นั่นเลยนะครับ เดี๋ยวจุดเทียนเลยนะครับ จุดเทียนบูชาพระเลยนะครับ ครับ ขออนุญาตพี่เจ
ค่ะ คุณสุวัฒน์นะคะได้อัญเชิญยอดฉัตรทองคำนะคะพร้อมทั้งอัญมณีทับทิมแท้และก็ เพชรยอด ฉัตรนะคะเดี๋ยวขอไปทางนั้นดีกว่าสัญญาณ ค่ะน้ำหนักทอง30 บาทนะคะ น้ำหนักทอง30แล้วก็มีส่วน ที่เหลือของทองเราได้จัดทำยอดพระอบทองคำนะคะเพื่อบรรจุ ให้คุณวิไลวรรณนะคะเป็นหัวหลัก หัวแรงนะคะ กับชาวบ้านบ้านดุงฝั่งกรุงเทพนะคะก็ได้คุณสุวัฒน์นะคะคุณสุวัฒน์ที่เป็นผู้ถือดอกบัวทองคำนะคะเป็นผู้ ร่วม สร้าง นี้นะคะได้ร่วมเป็นหนึ่งในผู้เป็นสะพานบุญหลักของ นะคะ ก็ได้ สัญญาณน่าจะใกล้ตัว ค่ะ เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะคะค่ะคุณวิไลวรรณก็ได้เป็น เสาหลักของทางฝั่งนี้ในฝ่ายฆราวาสนะคะ แล้วก็ทางคุณสุวัฒน์เขาได้เป็นเสาหลักในการรวบรวม จตุปัจจัยนะคะกำลังที่จะมาร่วมสร้างพระเจดีย์แห่งนี้จนใกล้จะแล้วเสร็จนะคะ
สาธุ สาธุ
บ้านโนนสีทอง
บ้านโนน
วัดป่าโนนสีทอง
สีทอง
ค่ะ
สาธุ
พอดีเป็นคนเยาวราชค่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์
ค่ะ แล้วเราจะดำไหมคะ
บ่ดำดอกบ่ดำบ่ดำ
อ๋อค่ะ ค่ะทุกท่าน ได้ดูยอดเพชรนะคะค่ะตั้งจิตเลยนะคะค่ะข้าพเจ้าชื่ออะไร
พระเจ้าชื่อนางรัศมีเจริญชัยขอมีบุญใน
นามสกุลอะไรนะคะ ณวันนี้ ค่ะณวันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะเป็นวันธงชัยฤกษ์นะคะ ค่ะ ถ้าจะมีวันที่มีพลังเข้มแข็งอย่างวันนี้อีกจะต้องไปรอปี 2580 นะคะเพราะนั้นท่านตั้งจิตให้ดีนะคะข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ค่ะขอ ยกพระพุทธศาสนาเหนือเกล้าเหนือชีวิตนะคะ
เจ้านางรัศมีเจริญชัยไพเราะสำเร็จ
นับจากนี้ ก็ขอให้ยกี้
ต่อจากน
ฐานะยกดวงจิตยกดวงใจของข้าพเจ้านะคะยกฐานะ
ขอให้ ยกฐานะข้าพเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ
ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ค่ะ
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าและตัวข้าพเจ้า
ถ้ามีสิ่งใดที่ จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางก็ขอให้การยกเจดีย์ครั้งนี้ยก
แม่จะให้เจริญรุ่ง
ให้ข้ามผ่านพ้นอุปสรรคทั้งมวลนะคะ
อุปสรรคทั้งหลายวันทั้งหลาย
การสร้างเจดีย์เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นหนีไม่ได้กับอานิสงส์ที่เราจะได้นะคะก็คือสืบต่อสุขภาพร่างกายของเราโดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านท่านใด เจดีย์ยังไม่แล้วเสร็จนะคะแต่ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วก็ หลวงปู่บอกว่าเราจะสมโภช วันที่2และวันที่3กรกฎาคม2567นะคะ ค่ะเตรียมตัวมาร่วมสมโภชกันนะคะ ค่ะอันนี้เป็นใบการันตีนะคะที่น้องวิถือ ค่ะการันตีว่าทองแท้ค่ะ เพชรแท้ทองแท้ทับทิมแท้ นะคะอันนี้เป็นทอง 99.99 นะคะ มีรูปถ่ายอยู่นะคะอันนี้ต้องให้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นคุณ ยาย ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของวัดป่าโนนสีทองแห่งนี้อีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณ ชาวบ้าน บ้านโนนสีทองไหม ต้องขอบคุณที่ ทุกท่าน
บ้านโนนสมบูรณ์
ดูแล วัดแห่งนี้ร่วมกันนะคะขอฝากวัดป่าโนนสีทองให้กับชาวบ้านด้วยนะคะฝากหลวงปู่ด้วยนะคะฝากดูแลหลวงปู่ด้วย ค่ะ
สาธุ
สาธุพร้อมกันนะคะให้ดังไปถึงข้างบนเลยนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิเมื่อเสร็จเจดีย์แล้วหลวงปู่บอกว่าเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือท่านอยากทำรั้วให้ รั้วรอบขอบชิดถ้ามีโอกาสหนูจะ เกณฑ์กำลังชาวบ้านที่กรุงเทพไม่ใช่บางระจันนะคะกรุงเทพค่ะมาร่วมกันสร้างรั้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ มัดเข้าเกลียวแล้วนะคะ หลวงปู่คะเมตตา ขอโอกาสหลวงปู่เมตตาค่ะ อันนี้จะ
สาธุขอ
ติดกาวล็อกแล้วก็ ขัน อย่างแน่นหนานะคะ ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
ค่ะขอโอกาสคณะสงฆ์ชยันโตค่ะกับขอโอกาสค่ะ ยังไม่ใช่เหรอคะ อ๋อยังค่ะยังค่ะ
ยันโตต้องตึงมือ ยังไม่ได้ดึง
จะเป็นเสือกเลยเหรอ
สา
ธุ
สา
ธุ
สาธุ อนุโมทนาหนักค่ะหนักค่ะต้องถอยลงค่ะ ขยับค่ะ เดี๋ยวค่ะ นั่นแหละค่ะ มีผ้าเช็ดไหม ค่ะ
เดี๋ยวมันแห้งว่ะ มันเป็นกาว
จากนั้น เรียบร้อยก็ขอบคุณคุณสุวัฒน์นะคะที่อัญเชิญดอกบัว อันนี้เป็นหัวใจของเจดีย์นะคะ ค่ะ ค่ะ
เออยกไป
ไปค่ะ ไปค่ะ จับมา ยกตั้งขึ้นเป็นคาถาเป็นคาถาเธอถือไปเธอถือไป ค่ะทุกท่านตั้งจิตนะคะจะ อัญเชิญ อัญเชิญมาติดนะคะ ค่ะ คุณโนราคะมาถ่ายภาพให้หน่อยค่ะคุณโนรา เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ ระวังมือนะคุณ คุณโนรา ค่ะ
ขออนุญาตเป็นกิจอันกุศลนะครับพี่น้องครับ
เข้าไปดูใน
ก็
YouTube นะคะ
ขออนุญาตสาธุพร้อมกัน3 ครั้งครับสาธุ
สา ธุ สาธุ สาธุ
ครับ
อนุโมทาม
เดี๋ยวรอช่างขึ้นข้างิบนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย
เออ
พระสงฆ์จะ สวดอิติปิโสแล้วก็ชัยโตนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านมีส่วนนะครับเดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่โยงได้นะครับพี่น้องจะได้จับด้วยกันนะครับทำห่างๆได้นะครับ ถ้าพี่น้องข้างหลังบ่เถิงกับบ่เป็นหยังนะครับเด้อก็ตั้งเพ่งเอารถนะครับเด้อ นะครับก็ดึงไปทางหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เวลาเสร็จแล้วก็ เด็ดอภัยเอามั่นรถนะครับไม่ต้องเอาขึ้นมาเด้อนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอสัญญาณนะครับเดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่ขึ้นบนยอดก่อนนะครับเพื่อความเรียบร้อยและความเป็นสิริมงคลนะครับ
เออใส่ไปเลย
1 2 3 4 5
มันตึงไปเหรอ
6 7 8 9 10
มันตึงไปเหรอเออย่านมาย่านมาเออ
ญาติโยมใครไม่กลัวแดดออกมายืนก็ได้นะจับได้ออกมายืนตากแดดจับได้ด้วยกัน มันจะเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวย ออกมายืนเลย ออกมายืนอยู่ตรงฉัตรเนี่ย ออกมายืนเลยญาติโยม ออกมาเลยออกมาเลยญาติโยมออกมา ตากแดดเอาบุญ เจ้าหน้าที่พร้อมหรือยังข้างบน พร้อมหรือยัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโย เอ สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย
ปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ
ชยันโต
โพธิยาโมเล
สักยา
นังนันทิ
วัตโนเอวังตวังวิชโยโห
หิจยาสุ
ชยมังคะเลอปะ
ชิต
ตบัลลัง
เกสีเสปะทวิ
โภคะเลอภิเสเก
สัพพ
พุทธานังอาภะปะโตปะโมทาติ
พลังสุปาปตังสุติตั
Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ
kāyakammaṃ vācākammaṃ
padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni
katvāna
labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ
tvaṃ vijayo
hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ,
sukhaṇo
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ
manokammaṃ
paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Jayanto
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo
sumuhutto ca
suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.